เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Stonger นะครับ วันนี้ Stonger นะครับจะมาสอนเกี่ยวกับโปรเจกต์ของตัวสว่านนะครับ อ่า ก็ ตอนนี้เราจะ สอนที่เป็นเกี่ยวกับ อ่า แอนิเมชันของ ท่าของสว่านนะครับ คือท่า นั่งยองๆ หรือว่าคานนั่นเองนะครับ ก็คือท่านั่งทั่วไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะให้ทุกคนนะครับไป เลือกตัวแอนิเมชันที่ผมเนี่ยได้ทำการ โหลดมานะครับในเว็บนี้นะครับ ก็ลองพิมพ์ตามเข้าไป ก็คือหลักๆก็คือเราลองพิมพ์แบบว่า อ่า cow idle อ่าแล้วเราก็เลือกอ่าในส่วนท่าที่เราต้องการหรือว่าใช้นะครับ เราก็ โหลดมาได้เลยนะครับ อ่า ก็จะมีทั้ง อ่า idle แล้วก็อ่า forward อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์ถูกไหม forward ไหม เดินหน้า นะครับ ก็คือ crouch walk นะครับ ก็คือเดินข้างหน้า เราก็เลือกให้ถูกนะครับ แล้วก็มี อ่า left มี left right back อะไรเงี้ยครับ ก็โหลดตามที่ผมได้พูดไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูในโปรแกรมผมเลยละกัน โอเค ก็คือจะมีทั้ง อ่า ท่านั่งเฉยๆนะครับ แล้วก็มี ถอยหลัง เดินหน้า อ่า ไปทางซ้ายใช่ไหม ทางซ้าย ทางขวาประมาณนี้นะครับ ก็ ทุกคนลอง โหลดตามนี้กันมาดูนะครับ ก็ ปืนผมเนี่ยมันจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่า ปืนท่าแอนิเมชันที่ ตัวตัวตัวเนี้ยครับ มันไม่ได้ถือปืนของตัว Pistol นะครับ มันเป็นถือ เอ เค หรือ Rifle หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ มันก็เลยดูเพี้ยนๆไป แต่ว่าผมเนี่ยจะสอนในส่วนตรงนี้ให้ดูแล้วกัน อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน โอเคนะครับ ก็โหลดตามนี้เลยนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เราก็จะไปทำการสร้างการคลิกขวา แล้วก็ Animation เลือก Main Spec อ่า เลือกสวัสดมา ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ พิมพ์ cloud ไป cloud C H โอเค จริงๆ ท่าของ crouch ก็คือท่านั่งนะครับ มันเหมือนกับอ่าท่าท่าตัว ตัวเนี้ย ตัวที่ใช้ combat ของเรามากเลยนะครับ ก็คือตัวที่ใช้อาวุธปืนตัวเนี้ย ดังนั้นมันจะคล้ายๆกัน ถ้าใครรู้ก็ทำตามที่ผมทำในคลิปที่แล้วนั่นได้เลย หรือว่าใครอยากจะลองอันนี้ก็ลองดูได้ โอเค อย่างแรกนะครับ ตอนนี้เราก็มาตั้งตรงนี้นะครับ อ่า เราพิมพ์คำว่า crouch ก็ได้ C O U C H อ่า ตรงนี้เหมือนเดิมครับ เราก็ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ได้ลบนะ ตรงนี้ แปด ตรงนี้ speed ตรงนี้ หกร้อย โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้ละ กด save ก่อน อ่า อย่างแรกผมก็จะเอาตัวท่านั่งยองๆเฉยๆนะ มาไว้ข้างหน้าก่อน ลากมาไว้ข้างหน้าเลยนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นเดินไปข้างหน้า เดินยองๆไปข้างหน้า ก็คือตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมกดชิปค้างแล้วก็ลากดู อันนี้จะเดินไปข้างหน้าแล้วนะ โอเค อ่า ต่อไปก็ อ่า ตรงนี้ถอยหลังไว้ข้างๆเลยครับ อ่า พยายามจำพวกนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่เราก็จะได้ไม่ต้องมาดูคลิปย้อนคลิปดู ไม่งั้นเราจะใส่มั่วนะครับ เราพยายามจำไว้ว่ามันใส่ประมาณไหนอย่างนี้ ไม่ว่าเราจะทำแอนิเมชันท่าอะไรมันก็คล้ายๆกันหมด โอเค อันนี้ left ก็คือซ้ายใช่ไหม เราก็จะมาทางนี้ อ่า ขวาทางนี้ โอเค เดี๋ยวลองชิปแล้วก็ลองดู อ่า โอเค ทำงานเรียบร้อย อ่า จากนั้นเราก็เซฟเลยครับ ไปที่ อ่า blueprint เลย blueprint อ่า ตอนนี้เราจะอยู่ที่หน้าตรง anim anim graph นะครับ ตอนนี้เราก็ให้เราทำการสร้างตัว value มาก่อน variable มาก่อน อ่า variable เราจะสร้างเป็น อืม C R O U C H crouch นี้ก็ได้ อ่า เดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่า set set crouch โอเค อ่า ให้เราทำการลากตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ add stat อ่า พิมพ์ไป เราก็พิมพ์อะไรก็ได้ ให้มันรู้ว่าอันนี้เราจะทำการ animation ท่าอะไร แล้วเราก็ลากคนนี้เหมือนเดิม กลับมา อ่ะโอเค ในส่วนเส้นแรกเนี่ยที่กำลังเข้าไปได้หาหา crouch นะครับ ก็คือเราอ่ายืนท่านี้อยู่ปกติใช่ไหม และเราทำการทำคำสั่งเมื่อ set crouch เป็น set และอ่าเป็น true แล้ว มันก็จะทำงานในส่วน animation ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปเลยตรงนี้ แล้วเราก็ลากเข้าไปปึ๊บโอเค ตอนนี้คือมันยัง false อยู่นะอ่าเดี๋ยวผม แล้วเราก็กด double click ตรงนี้ต่อ แล้วเราก็ลากมาตรงนี้อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเมื่อมันอ่าไม่ทำมันไม่ใช่อ่าไม่ใช่ true แล้วมัน false แล้วก็คือทำก็จะย้อนกลับไปทำงานใน idle เหมือนเดิมอ่าแล้วเรากดเข้าเขาไป เลือกตัวที่เราทำไว้นะครับ ตัว base spec ที่เราทำไว้ลากออกมา ในส่วนตรงนี้เราใส่อะไรดีก็คือเหมือนเดิมครับ เอา speed ของเราที่เราได้ทำอันอื่นนะพวก combat เหมือนกัน เอามาใส่ได้ครับอ่า D C ที่ผมใส่นี่ก็ได้เหมือนกัน ใส่ตรงนี้เลย โอเค compile save เรียบร้อยอ่าต่อไปเราจะไปทำ event graph กันนะครับ ไปที่ event graph อ่าโอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ third person character ก่อน ตอนนี้อ่าผมจะทำคำสั่ง value ขึ้นมา variable ขึ้นมาอันหนึ่งอ่าผมจะเอาเป็น crouch ch แล้วก็เครื่องหมาย question mark โอเค ก็คือว่าทำคำสั่งหรือยัง แล้วก็ให้ไปที่ animation blueprint เหมือนเดิมครับ อ่า ตรงนี้นะ แล้วเราก็ทำการลากออกมา ก็คือตัวนั้นเลย get crouch question mark นะครับ แล้วก็ลากตัว set crouch ตัวนี้ออกมา set ปึ๊บ เพื่อที่จะให้อ่าข้อมูลตรงเนี้ยอ่า ตรงเนี้ยเราเก็บเก็บเข้าไปในนี้ ก็คือพอตรงเนี้ยมัน true หรือ false เราก็จะทำงานเข้าไปในนี้นะครับ โอเค จากนั้น compile save เลยครับ อ่า ไปที่ third person กัน โอเค ในส่วน third person เราจะเขียนอะไรดีนะครับ ตอนนี้เราทำคำสั่งส่วนตรง crouch เรียบร้อยแล้ว set true เรียบร้อยแล้ว อ่า set set boolean เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเขียนคำสั่ง key ครับ เราจะใช้ key อะไร บางคนอาจจะ control อ่า บางคนอาจจะ C อะไรเงี้ย หรือว่า อ่า แล้วแต่คุณเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองเป็น C แล้วกัน C key อ่า เลื่อนมาดู หา key ปุ๊บ ลากออกมา อ่า flip flop ผมใช้ตัวนี้เพราะว่าถ้าเรา มันเป็นคำสั่งที่กด กด กดหนึ่ง กดสอง กดหนึ่ง กดสอง อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้มันจะคือการกดค้าง กดการปล่อย อันนี้คือผมเคยบอกแล้วนะ อันนี้ผมย้ำอีกรอบนะครับ โอเค เราก็จะทำการลากคาวออกมา ปึ๊บ ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ copy เหมือนเดิม ปึ๊บ เซตตรงนี้เป็น true อ่า เดี๋ยวผมลอง compile save ก่อน ไปลองดูกันก่อนแล้วกัน โอเค ยุบไป โอเค ตอนนี้ผมก็จะอยู่หน้าใน viewport แล้ว ตอนนี้เราจะเก็บปืนก่อน ลีลานิดนึง โอเค เราจะลอง C นะ กด C อ่า โอเค อันนี้ผมรู้แล้วทำไมมันไม่ทำงาน อันนี้เดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นบางคนอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เรากด C ไม่ทำงานแล้ว อ่า เดี๋ยวผมกดอีกรอบหนึ่ง แล้วลองกด C นะ กด C ปึ๊บ อ่า ก็คือมันนั่งตรงนี้นะครับ โอเค เห็นไหม อ่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ก็คือว่ากลับไปที่ Crouch แล้วก็ไปที่ Blueprint Animation Blueprint นะครับ ในส่วนของ Anim Graph อย่าจะข้ามกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงนะครับ โอเค ก็คือ อ่า เราอะมาแตะตรงนี้เราผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะแตะอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าเราจะมีท่าอะไรเรามาแตะตรงนี้ก็ได้ จริงๆแล้วเมื่อกี้นี้เราอยู่ในท่า อ่า idle ยืนเฉยๆอย่างเงี้ย ก็คือท่ายืนเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันคำสั่งมันก็จะอยู่ตรงนี้ไง พอทำคำสั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเราไปเก็บปืนปุ๊บ อ่า พอเก็บปืนคำสั่งตรง pistol เนี่ย มันก็จะทำงาน พอมันทำงานอยู่ตรงนี้ พอเราไปกด crouch ปุ๊บ ให้เป็น true มันมาไม่ได้นะครับ ก็คือมันมาอย่างนี้ไม่ได้ เห็นไหม ดังนั้นเราจะต้องทำการย้ายตัวตรงเนี้ยมาไว้ตรง pistol นะครับ อ่า โอเค มีอยู่สองอย่างก็คือเราจะย้ายมาตรง pistol นี่ก็ได้ หรือว่าเราจะต่ออย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วท่าของตัวเนี้ย ท่าของ animation ตัวเนี้ย มันจะไม่ไม่ถือปืนอย่างนี้ ก็คือเป็นท่านั่งย่อปกติ อ่า โอเค ผม ผมไม่แน่ใจว่าผมอาจจะอธิบายงงนิดนึงนะครับ แต่ว่าหลักก็คือถ้าเกิดเราได้ทำการทำ pistol นี่แล้ว แล้วเรากดคีย์มันจะไปไม่ได้เห็นไหม มันจะไม่มีตัวโยงอย่างเงี้ย อ่า พอเรา อ่า เดี๋ยวเราลองทำตัวโยงมาปึ๊บตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมลบก่อน อ่า ต้องจาก pistol ไป crouch ปึ๊บ อ่า จาก crouch มา pistol ปึ๊บ เดี๋ยวเบิลคลิกตรงนี้ แล้วก็เลือก set crouch มาไว้ตรงนี้เหมือนเหมือนกันเลยทำเหมือนกันครับ แล้วก็เอา อ่า ดับเบิลคลิกตรงนี้ต่อ เส้นกลับ อ่า crouch ออกมา แล้วก็ not boolean อ่า โอเค กด compile save โอเค ตอนนี้เราก็จะได้เส้นตรงนี้แล้ว เห็นไหม พอเราทำการไปเก็บปืนแล้วเนี่ย พอมันจะอยู่ท่านี้ใช่ไหม เราก็จะทำคำสั่งตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะมานั่งให้เรา นะครับ หรือแต่ถ้าเราอยู่ท่ายืนเฉยๆอย่างนี้ แล้วเรากดมันก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งไปแค่นั้นเองนะครับ หรือว่าเราอยากให้มันมีนั่งด้วยก็จะทำอย่างนี้นะครับ อ่า ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ โอเค ผม compile save ก่อน ลองเล่นดู โอเค ตอนนี้ผมนั่งนะ กด C ฟึบ อ่า นั่งปกติเลย พอกดอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะยืนปกติ อ่า เดี๋ยวผมไปเก็บปืน เก็บปุ๊บ โอเค เดินปกตินะ กด C ฟึบ นั่งแล้ว อาจจะยิงแปลกๆนิดนึงนะครับ โอเค ยืนปุ๊บ อ่า ปกติเลยนะครับ อ่า คราวนี้เรามามองในส่วนตรงที่ อ่า ตอนนั่งเนี่ย เราเดิน เรากดซ้าย กดขวา ถอยหลัง อันนี้ได้ อ่า แต่ทำไมเวลาเราไม่ได้ใช้ปืนใช่ไหม อย่างเงี้ย สมมติเรากด C เลยปุ๊บ เราเดิน อ้าว มันหมุนอย่างเงี้ย คือกดซ้ายมันก็ไปอย่างนี้เลย กดขวาไปอย่างนี้เลย แต่เวลาเราไปเก็บปืนปุ๊บ เรานั่ง อ่า กดซ้าย กดขวา ถอยหลัง มันก็จะแบบสมบูรณ์แบบเต็มรูปแบบเลย ซึ่งนั่นก็จะเป็นเพราะว่าไอ้ตรงส่วน third person ครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมหาตัว pistol ที่เราเก็บปืนก่อน อ่า รู้สึกเราจะใช้ตัว F ใช่ไหม ตัวนี้ keep กันหนึ่ง อ่า เก็บปุ๊บ spawn ก็คือส่วนนี้ครับ ก็คือเราต้องเอาส่วนนี้ไปวางไว้ท้ายตรงนั้นด้วยนะ ถ้าเราอยากให้มันในนี่ แล้วเราก็ติ๊กตรง use controller rotation ยาว โอเคนะครับ โอเค บางอย่างผมอาจจะสอนไปไวนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึง เพราะว่าบางทีมันไม่แน่ใจว่าจะอธิบายยังไงให้ท่านผู้ชมเข้าใจแบบละเอียดนะครับ ซึ่งของพวกนี้ท่านผู้ชมต้องไปศึกษาแล้วก็ทั้งทำและศึกษาไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจนะครับ เราทั้งดูคลิปด้วยแล้วเราก็ฝึกฝึกจำด้วย ฝึกฝึกลองทำฝึกประยุกต์ประยุกต์ด้วยอะไรเงี้ย โอเค แล้วเราก็ลองทำส่วนที่ผมไม่ได้สอนก็ได้ลองฝึกฝึกทำไปดู เดี๋ยวเราก็จะได้ระบบใหม่ของเราเองมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ